สวัสดีค่ะ is Nora มาค่ะ ยังคงอยู่ในเรื่องของการใช้ 3D ในเอฟเฟกของ Adobe Illustrator แต่วันนี้จะใช้เจ้าสิ่งนี้ก็คือ Revolve Revolve อ่ะมันก็คือการหมุนเหมือนกันแต่ว่า <coughs> มันจะเป็นการหมุนรูปร่างธรรมดาให้เกิดเป็นรูปทรง ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการ rotate การ rotate มันจะเป็นการหมุน object หรือวัตถุรูปร่างธรรมดาตามรูปทรงของสามมิติ แต่มันไม่ได้เกิดเป็นรูปทรงนะ มันจะต่างกันระหว่าง rotate กับ revolve แต่มันก็คือการหมุนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูว่า revolve เนี่ยมันหมุนยังไง revolve เนี่ยดีงามมากๆ มาดูความดีงามเลยจ้ะ Revolve อยู่ตรงไหน Revolve จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ตรง Effect ที่เดียวกับที่เคยแนะนำการใช้ของ Rotate อยู่ตรงตำแหน่งเดียวกันเลย อันนี้ก็จะเป็น Extrude Revolve แล้วก็ Rotate วันนี้จะพูดตัวตรงกลางคือ Revolve ถ้าใครอยากรู้ว่า Rotate มันหมุนแล้วมันหมุนยังไงก็ไปดูได้ที่ลิงก์นะจ๊ะ อ่ะ การ Revolve มาดูหน้าตา Pop up Option อะไรต่างๆของมันก่อน มันจะเหมือนกับการ Rotate เลย ตรง Position ก็เหมือน ตรงการเขาเรียกว่าการหมุนเนี่ย Object พวกเนี้ย พวกตำแหน่งองศาแกนกลางยึด Perspective อะไรใดๆก็เหมือน แต่มันจะเพิ่มมาตรงที่ว่าคำว่า Revolve ตรงนี้ มันจะเพิ่ม Angle ก็คือองศานิดๆหน่อยๆ Cap Offset Offset ก็คือการขยาย เดี๋ยวจะดูว่ามันขยายอะไรยังไง แล้วก็ from left edge หรือ right edge อันนี้มันก็ไม่ได้ต่างกันอะไรนะจ๊ะ และก็ surface ก็คือพื้นผิว อ่ะ เป็นอันจบ ทีนี้ revolve มันเป็นการหมุนโดยหมุนเนี่ย หมุนที่นี้เนี่ยคือหมุนจากรูปร่างธรรมดาให้เป็นรูปทรงสามมิติ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องทำก่อนก็คือการสร้าง Object หรือรูปร่างธรรมดานะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะสร้างเป็นวงกลมธรรมดา โดยใช้ ellipse tool ตัวนี้เด้อ ก็คือ L แล้วก็กด Shift Option แล้วก็ค้างไว้เพื่อให้มันเป็นรูปร่างวงกลมที่สมมาตรนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องปรับเป็นสีธรรมดาก่อนปึ๊บ เมื่อเราได้มาแล้ว สิ่งต่อมาเลยก็คือ เราก็จะใช้เจ้านี้เลยจ้ะ Effect 3D แล้วก็ Revolve คลิกเข้าไป ความตื่นเต้นกำลังจะบังเกิดขึ้น เป็นไง นี่แหละจ้ะ Position เหมือนกันมันจะ auto มาตรงคำว่า off axis front นะจ๊ะ คือมันจะโชว์ด้านหน้า ซึ่ง position พวกนี้เนี่ย เราจะเริ่มสามารถใช้งานได้แล้วกับเจ้าตัวนี้ เพราะว่ามันจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้ว เดี๋ยวลองคลิกตรงคำว่า bottom ดูก็แล้วกันเนาะ จากก้นของมัน เห็นไหม มันก็จะโชว์ position ตัวเนี้ยจากก้นน่ะ จาก bottom มันของมันนะเออ อันนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้ว มันจะไม่เหมือนกับการใช้ object ธรรมดาใน rotate มันจะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ ไหนลองใช้เป็นคำว่า top อ่ะ มันก็จะโชว์ด้าน top แล้ว ไหนลองใช้ back ซิ อ่ะ มันก็จะโชว์ด้านหลังแล้ว เดี๋ยวจะกลับไปตรง off axis front เหมือนเดิม เพื่อจะเริ่มลองใช้งานดูเนาะ องศาพวกนี้เราสามารถ adapt สามารถแบบดัดแปลงหมุนไปตามความต้องการได้หมดเลยเนี่ย ตรงนี้ก็อย่างที่บอกค่าองศาพวกนี้ก็จะยึดจากแกนกลางทั้งแนวตั้งและแนวนอนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่ามันจะเท่ากันระหว่างฝั่งนี้ ที่เราใช้เมาส์ drag อะกับฝั่งเนี้ยค่ามันเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าใช้เมาส์เนี่ยจะง่ายกว่านะจ๊ะ อ่ะก็ใช้ไปใช้ใช้ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะหมุนพอใจละ ตัวต่อมา offset ก็คือการขยายของเส้น มันจะใช้หน่วยเป็น point เหมือนกันนะเหมือน stroke อะ1 point 2 point 3 point อะไรเงี้ย เดี๋ยวอันนี้ลอง offset เส้นให้มันหนาสักประมาณ 5 point ดู แล้วก็ preview ดู มันก็จะขยายออกนิดนึง มันจะขยายทั้งหมดเลย ตามแบบขยายเป็นรูปทรงอะเออ ในลองเป็น 10 point ดูซิ แล้วก็ preview ปึ๊บ เล็กไป 20 สิ อ่ะ 50 สิ ขยายอีก ขยาย 50 แล้วก็ preview อ่ะ น่ารักแล้ว ส่วน from left edge right edge ก็ไม่ได้ต่างกัน มันก็คือการหมุนจากเหมือนแบบ เออ หมุนไปหมุนจากเริ่มจากฝั่งซ้าย แล้วก็หมุนจากเริ่มจากฝั่งขวาอะไรเงี้ย สุดท้ายมันก็ไม่ได้ต่างกันนะ ในมุมมองส่วนตัว เพราะว่าเราใช้รูปร่างจากวงกลมอะเออ เหมือนกัน ส่วน surface ก็คือพื้นผิว อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเลย มันจะมี 4 option wireframe มันก็จะโชว์เป็นแบบ เป็นเหมือนแบบเป็นเส้นแกนนะ wireframe no shading what diffuse shading โอเค อันนี้ก็ดูด้านๆนิดนึง ถ้ามาเป็น plastic shading ก็จะมีแบบความเงาและความแววของพลาสติก แต่อันนี้ก็น่าสวยเหมือนกันเนาะ diffuse shading มันดูเหมือนแบบ ไม่รู้ ใช้นี่แหละพลาสติก แล้วก็โอเค เบตง เป็นอันจบ ง่ายโคตรๆ และก็สั้นๆ ชัดๆเลยวันนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาแนะนำต่อว่า รูปทรงพวกนี้จริงๆอ่ะเราสามารถ add หรือเพิ่มลวดลาย ให้มันดูเป็นสามมิติที่ทรงคุณค่าได้ คลิปหน้านะจ๊ะ ก็หวังว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์เนาะกับการแนะนำ Revolve เล็กๆ น้อยๆ การจะ add เขาเรียกว่าลวดลายเข้าไปอะมันจะต้องประยุกต์กับการใช้ symbol เดี๋ยวมาดูต่อเลยกันแล้วกันเนาะคลิปหน้าว่าสร้าง symbol ยังไง แล้วแบบจะเพิ่มใส่ให้มันเกิดเป็นลวดลายที่งดงามอร่ามตาได้อย่างไรสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะจ๊ะเขินจุง เจอกัน บาย